โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม LIGHTSTRONG นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับผมก็ผมไปเที่ยวมานะครับผมไปเที่ยวที่กรุงเทพมหานครนะฮะก็เลยใช้เวลาเดินทางนู่นนี่นั่นก็กลับมาก็เพลียก็มันก็เลยกลายเป็นหลายวันไปเลยนะครับผมประมาณ สอง สัปดาห์ได้อะวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับมาทำคลิปให้น้องๆได้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับการตั้งค่ายิงหัว FreeFire แบบคมๆที่ผมไปเจอมาใหม่บอกเลยว่า ยิงได้กับทุกปืนทุกระยะอย่างแน่นอนนะครับจะโหดสักแค่ไหนนะครับผมเราไปดูกันในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคครับเรามาดูตั้งค่ากันก่อนนะครับมองรอบๆผมจะเอาเป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับผมเวลาเราหันมันจะได้เร็วนะครับผมอ่ากล้อง Red Dot นะครับผมจะเอาสามสิบอ่าสามสิบหกนะครับผมอ่าตั้งตามเลยนะครับผม scope สองเนี่ยผมจะเอาสักสี่สิบสี่นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับ scope สี่นะครับผมจะเอาประมาณสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดนะอ่าประมาณนี้นะครับลำกล้อง sniper ผมเอายี่สิบพอนะครับส่วนมุมมองอิสระตัวนี้ผมไม่ใช้นะครับผมจะปิดไว้เลยนะครับผมส่วน ดี พี ไอ มือถือนะครับผมจะใช้เป็นมือถือของฝั่ง Android นะครับผมจะใช้อยู่ที่หกร้อยแปดสิบนะครับผมลองไปตั้งตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะว่ามันจะคมโหดสักแค่ไหนนะครับมีน้องๆบางคนขอให้ผมสอนเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา test ด้วยโหมดนี้เลยแล้วกันนะครับว่าเราจะยิงหัวครบห้าตาติดหรือเปล่านะครับผมโอเคครับอ่าเกมที่หนึ่งเนี่ยสำหรับโหมดหมาป่าเดียวดายผมจะแนะนำให้เล่นแบบดูเชิงศัตรูก่อนนะครับว่าศัตรูเนี่ยเล่นได้แบบไหนนะครับเร็วหรือเปล่าแต่ที่ผมเจออยู่ตอนนี้ก็น่าจะเร็วนะครับผมชูแวบรอบแรกนะครับ Desert นะครับส่วนปุ่มยิงเนี่ยผมตั้งไว้ที่หกสิบนะครับลองไปตั้งตามกันได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ายิงหัวติดรัวๆอย่างแน่นอนนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะงัดให้ดูนะครับว่าวิธีการงัดคืองัดยังไงนะครับเราต้องดูเชิงศัตรูแล้วก็หาจังหวะด้วยนะครับผมตอนนี้ผมกำลังวิ่งหาจังหวะอยู่นะครับถ้าจังหวะมันไม่ได้เราจะงัดไม่ได้เอ้าเฮ้ยศัตรูผีสิงแม่งหายเข้าไปในกำแพงเฉยเลยอะไรวะเนี่ยชูแมบชูแมบสักครู่หนึ่งครับยังไม่ชินปุ่มไม่ได้เล่นนานมากๆเลยนะหลังจากที่ไปเที่ยวมาอันนี้คือเพิ่งมาจับแบบสดๆเลยนะครับผมขออนุญาตปั๊มยาแป๊บรอศัตรูครับกระโดดมาจังหวะนี้รอครับวิ่งมาเรียบร้อยครับผมนี่เราต้องรอจังหวะด้วยนะครับผมอ่าอันนี้คือน่าจะเป็นระยะจูบๆเลยนะฮะโอเคมาต่อในรอบที่สองกันนะครับผมบอกเลยว่าตั้งค่านี้นะครับผมไปเจอมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ลองมาตั้งตามคือแบบโหดจริงนะครับผมคืองัดหัวติดแบบเวอร์โอเคครับผมตั้งโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ ถ้าจังหวะมันได้คือโดนเลยนะเมื่อกี้มาครับ น่าจะ อ้าวโดนว่ะหนึ่งเท่า ไอตัวนี้น่าจะแบบตึงอยู่เหมือนกันนะน่าจะมีเหลี่ยมในการเล่นอยู่เหมือนกันน่าจะมี step นะเออเดี๋ยวรอบที่สองนะครับเราจะเล่นเป็นซองควงแล้วกันระเบิดไม่ใช้ครับผมกระจอกซองควงคู่เลยเหรอเออได้ครับผมมาดิ มาครับ มาปืนโปรดอยู่แล้วซองเนี่ยปั้งหุยขาวโบ๊ะเลยไม่เป็นไร รอจังหวะครับ วิ่งมาหรือเปล่าปั้งหืมติดแดงอยู่นะ ยังไงครับผมปาดซ้ายปาดขวาเรียบร้อยครับโอ้ยแดงแป๊ดดูดิท่านผู้ชมผมยิงระยะจูบมาสองตาติดแล้วนะคือแบบแดงแป๊ดเลยเมื่อกี้ซองควงของเราเป็นไงฮะตั้งค่านี้คือโคตรเวอร์โคตรโกงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบที่สามกันนะครับว่ามันจะเวอร์จริงหรือเปล่านะครับผมเพื่อความชัวร์นะทุกคนเดี๋ยวจะยิงนัดเดียวให้รู้เรื่องเลยครับปาดมาจังหวะนี้ปั้งเรียบร้อยครับดูดิแดงแป๊ดเลยเป็นไงทุกคนเดี๋ยวผมจะทำภาพ replay ให้ดูด้วยนะ อ่าบอกเลยว่าโคตรโกงครับคมด้วยนะระยะคือไม่ไกลเลยนะทุกคนนะจำชื่อไม่ได้ว่าปืนชื่ออะไรวะ เอ ซี แปดสิบเหรอจำไม่ได้ช่างมันเถอะมาปืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่หลายคนชอบเอาไปเล่นหนึ่งหนึ่งกันนะครับเพราะว่ามันยิงหัวค่อนข้างที่จะแม่นเหมือนกันนะครับไม่ต่างกับ Desert เลยแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงอันนี้ผมไม่มี skin นะคือมีแต่เหมือนไม่มีอ่ะเพราะว่าเป็น skin ฟรี มาดูว่าเราจะยิงหัวได้อีกไหม สามหนึ่งแล้วครับทุกคนโดดมาปั้งอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องโอ้โหแอคแอคแอคเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสองสามทำเป็นแอคเอาเรื่องไว้หมอนี่ ยังไงครับโดดมาเรียบร้อยหืมยังไง จะเอ๋หรือเปล่าจะเอ๋เปล่าปั้ง หืมไม่ได้วะ ปั้งเรียบร้อยโอ้โหระยะนี้คือจุบจูบครับท่านผู้ชมจูบเลยเมื่อกี้โอ้โหดูภาพช้าหนึ่งทีเป็นไงฮะ โคตรโหดเลยผมลืมบอกว่า skill ที่เอามาเล่นหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้เป็นโมโคนะครับเพื่อจับจุดของศัตรูนะฮะแล้วก็เจาะเกาะของไฮยาโตะนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดของนีออนครับผม มา กระโดดมาจังหวะนี้ครับผมปั้งเรียบร้อยเฮ้ย เป็นไงท่านผู้ชมนัดเดียวคือรู้เรื่องเลยนะแค่หนึ่งเม็ดครับรู้เรื่องเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่าที่ผมไปเจอมานะครับก็ลองเอาไปตั้งตามกันดูนะครับผมสำหรับใครที่ตั้งตามแล้วเล่นโหดขึ้นหรือว่าโกงขึ้นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้ในคลิปนี้นะครับโอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับตั้งค่านี้บอกเลยว่าใช้ได้เกือบทุกปืนเลยนะครับบอกเลยว่าคมมากๆนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันไปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม let's go.